I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Firstone อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนการทำหัวตารางของเรานะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง เดือนนะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ พี่จะมีข้อมูลอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือจะมีชุดของข้อมูลไหลลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหัวตารางตัวนี้พี่อยากจะให้มันเป็นเดือนเนาะก็คือเริ่มจากวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วนะครับทางขวาเนี่ยก็จะให้เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยแบบนี้นะครับ ไหลไปเรื่อยๆเลยเนาะ จนถึงอะไรครับ จนถึงวันที่ หนึ่ง เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็จะไหลมาอย่างนี้เนาะ มันจะมีอยู่ สาม วิธีนะครับ วิธีแรก อ่ะ วิธีแรกนะครับ พี่ก็จะคุม สาม ช่องเนี่ยครับ เพื่อเป็น guideline เนาะ พอเราคุม สาม ช่องแล้วปุ๊บ Excel จะจำ format ว่า เอ้ย เราเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง เดือนนี่หว่าเนาะ หนึ่ง เดือน หนึ่ง หนึ่ง เดือน สอง หนึ่ง เดือน สาม พอเราลากไปทางขวาเนี่ยครับ มันก็จะจำได้ว่า อ๋อ มันก็จะต้องเป็น หนึ่ง เดือน สี่ หนึ่ง เดือน ห้า หนึ่ง เดือน หก และ หนึ่ง เดือน เจ็ด นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ Excel ทุกเวอร์ชันจะจำนะครับ บางเวอร์ชันมันก็ไม่จำเนาะ แล้วเราก็ลากไปทางขวาเรื่อยๆครับ จนถึงวันที่เท่าไหร่ครับ นี่สังเกตครับ ด้านล่างนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าเราลากไปถึงวันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ก็เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ มันก็จะได้มาเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สอง สาม สี่ ไล่มาจนถึงวันที่ หนึ่ง เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ให้เราแบบง่ายๆนะครับ อัตโนมัติเนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ อันนี้คือลากไปถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะลากไปเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีนะก็ลากไปนะครับ ลากไปเพลินๆเนาะ วิธีที่สองนะครับที่พี่ใช้ก็คือพี่ใช้สูตร อี โอ มันครับ เท่ากับ อี โอ มันครับ E O M O N T H นะครับวงเล็บเปิดเนาะ แล้วก็มาคลิกที่เงื่อนไขของเรานะครับ เสร็จแล้วใส่ลูกน้ำใส่สูตรวงเล็บปิดครับ E O month E O ย่อมาจาก end of นะครับ end of month ก็คือเดือนเนาะ end of month ก็คือวันสุดท้ายของเดือนที่เราคลิกไว้ก็คือเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ วันสุดท้ายของมันก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ลอง enter ก่อน เห็นไหมครับ end of month ก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สองทำไง อ่าเราก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งไงครับ ก็คือวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วบวกเข้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไปนั่นเองเนาะแล้วกด enter ครับ แล้วเราก็ลากไปนะครับ อยากจะให้ไปถึงวันที่เท่าไหร่ก็ลากไปอ่ะสมมติพี่ลากมาประมาณนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า วันสุดท้ายที่พี่ลากมาคือวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็สามารถลากไปได้เหมือนกันเนาะ แต่ก็ยังต้องใช้วิธีการลากอยู่นะ แต่ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของวิธีการใช้สูตรนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเปลี่ยนหัวตาราง เพราะมันเป็นสูตรไง เราเพิ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กด enter เห็นไหมครับ ด้านหลังมันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเนาะ ข้อดีของมันก็คือมันจะอัปเดตด้านหลังให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเป็นสูตรนะครับ พอมันเป็นสูตรปุ๊บ แน่นอนแหละครับ มันก็ต้องมีการคำนวณ พอมีการคำนวณ เรายิ่งลากเยอะ มันก็จะยิ่งใช้แรมเยอะนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้วิธีที่พี่จะสอนในวันนี้นะครับ ก็คือวิธีที่พี่ใช้เป็นประจำเนาะ โดยการที่พี่อยากจะให้มันลากไปจนถึงปี สองพันห้าสิบสาม เลยอ่ะสมมุตินะครับเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าสิบสาม ไอ้คันจะมาทำอย่างเงี้ยแล้วลากไปเนาะสามร้อย กว่าเซลล์ไม่ไหวนะครับหมดเวลาการทำงานพอดีเนาะวิธีที่พี่เลือกใช้นะครับพี่จะคลิกเนาะในเซลล์แรกของเราที่เขียนวันที่ไว้นะเสร็จแล้วนะครับเอาเมาส์มาจิ้มด้านขวาล่างนะครับจนนะครับไอตัว cursor ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับเป็นเครื่องหมายบวกเนาะแล้วคลิกขวานะครับคำว่าคลิกขวาคือใช้นิ้วกลางนะครับแล้วก็ลากมาทางขวาหนึ่งทีนะครับแล้วก็ลากกลับไปทางซ้ายลากกลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับปล่อยมือนะครับปล่อยมือปุ๊บอ่ามันจะมีฟังก์ชันลับโผล่ขึ้นมานะครับเราก็มาที่อันสุดท้ายเลยนะครับคำว่า series นั่นเองเนาะเสร็จแล้วกดปึ้งเข้าไปนี่มันจะมี pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับพี่จะบอกว่า series in เนี่ยคำว่า row ก็คือมันจะข้อมูลจะไหลไปทางขวาอัตโนมัติเนาะแต่ถ้าเป็นคอลัมน์ข้อมูลมันจะไหลลงข้างล่างอัตโนมัติอ่ะทีนี้พี่อยากได้หัวตารางมันก็ต้องไหลไปทางขวาถูกไหมดังนั้นพี่ก็จะมากดที่ row นะครับเสร็จแล้ว type นะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ format ที่พี่พิมพ์เนี่ยมันเป็นวันที่เนาะมันก็จะเลยเลือกเป็น date ให้อัตโนมัติอ่าฉลาดเหมือนกันนะ Excel เนี่ยนะครับ date unit อ่าก็คือจะให้มันเพิ่มขึ้นยังไงนะครับเพิ่มขึ้นเป็น day เพิ่มขึ้นเป็น week หรือเพิ่มขึ้นเป็นเดือนเนาะหมายถึงเพิ่มขึ้นทีละเดือนนะครับหรือเพิ่มขึ้นทีละปีอ่ะท่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งปีเนาะพี่จะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับแล้วก็ step value อ่าตัวนี้ก็คือตัวที่บอกว่าจะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเดือน หรือว่า สอง เดือนนะครับหรือว่า สาม เดือนก็ได้นะครับถ้าเป็น quarter เนาะเราก็ให้เพิ่มขึ้นทีละสามเดือนก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้พี่จะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเดือนเนาะเสร็จแล้วจะให้เพิ่มขึ้นทีหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะไหลไปทางขวาอัตโนมัติถูกป่ะถ้าเราไม่ใส่เงื่อนไขตรงนี้เนาะมันก็ไม่รู้ว่าจะให้ไปจบเมื่อไหร่อ่ะทีนี้พี่บอกว่าจะให้ไปจบวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองพันห้าสิบสามเห็นไหมครับแล้วก็พิมพ์ format วันที่เข้าไปเลยง่ายๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดโอเคครับปึ้งเห็นไหมครับ Excel จะใส่ข้อมูลให้เราอัตโนมัติเลยเนาะเป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง หนึ่งเดือนสอง หนึ่งเดือนสาม หนึ่งเดือนสี่ หนึ่งเดือนห้าไหลไปเรื่อยๆจนอะไรครับจนถึงวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองพันห้าสิบสามเนาะลองดูนะถ้าเราจะใช้วิธีการพิมพ์เองจะต้องพิมพ์ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบห้าคอลัมน์โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับสามร้อยเก้าสิบห้าคอลัมน์เนาะทีนี้นะครับอ่ะแล้วพี่จะลบทำไมล่ะเอาใหม่เอาใหม่นะครับอ่ะทบทวนแล้วกันเนาะเอาเมาส์นะครับมาที่ตรง cursor ด้านล่างนะครับตรงตุ่มนี้นะให้ cursor เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกคลิกขวาครับใช้นิ้วกลางคลิกนะปึ้งลากขวาหนึ่งทีแล้วลากกลับมาที่เดิมแล้วปล่อยมือปึ้งฟังก์ชันลับจะโผล่ขึ้นมานะครับมาที่ซีรีส์ครับแล้วก็ตรงนี้เป็น row ถูกแล้วเป็นเดทถูกแล้วอ่ะเปลี่ยนจาก day เป็น month นะครับแล้วก็ให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเนาะแล้วก็ไปจบที่วันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองพันห้าสิบสามอ่าเสร็จแล้วก็กดโอเคเห็นไหมครับอันนี้ก็จะไหลไปทางขวาเนาะทีนี้มันไหลลงข้างล่างได้ไหมล่ะอ่ะสมมุติพี่ต้องการข้อมูลหนึ่งล้านบรรทัดทำไงอ่ะก็อย่างเงี้ยครับคุมสี่ตัวนี้เนาะแล้วก็ลากลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหนึ่งล้านอ่ะลากไปนะครับถ้าพอมีเวลาเนาะแต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอางี้แล้วกันเนี่ยขนาดพี่ลากมาประมาณหนึ่งแล้วยังได้แค่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเองกว่าจะถึงหนึ่งล้านเหนื่อยครับเหนื่อยเลยเนาะวิธีการเหมือนกันครับคลิกนะครับคลิกที่ตรงเซลล์แรกของเราเนาะแล้วคลิกขวาครับลากลงมาหนึ่งทีลากขึ้นหนึ่งทีปล่อยมือครับปึ้งอ่าฟังก์ชันลับจะโผล่ขึ้นมาอ้าวไม่มาล่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คลิกขวานะครับ ลากลงหนึ่งที ลากขึ้นหนึ่งที ปล่อยมือ นี่ฟังก์ชันลากโผล่แล้วเนาะ มาที่ซีรีส์ครับ กดซีรีส์ แล้วก็เราจะให้มันไหลลงใช่ไหมซีรีส์ก็ต้องไหลเป็นคอลัมน์ มันก็จะไหลตามคอลัมน์ลงมาเนาะ เราคลิกที่คอลัมน์ B ก็จะเป็น บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด ไหลตามคอลัมน์ลงมานะครับ Type นะครับ เนื่องจากเป็นตัวเลขธรรมดานะครับ มันก็เลยเลือกเป็น linear ให้เราอัตโนมัติ ทีนี้พี่จะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ โดยไปจบที่เท่าไหร่หนึ่งล้าน แล้วก็พิมพ์หนึ่งล้านเข้าไปเลยนะครับหนึ่งล้านยังไง นะครับ พิมพ์หนึ่งล้านเข้าไปเลยเนาะ เสร็จแล้วกดโอเค ปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะทำให้เราอัตโนมัติเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปจนถึงนี่หนึ่งล้านแบบเป๊ะๆ ไม่ขาดไม่เกินเนาะ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้จะถูกต้องเสมอตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับที่อยากให้น้องๆฝึกกันไว้นะครับ เวลาเราทำฐานข้อมูลที่มันเป็นลักษณะของ Big Data เนี่ย มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็หากน้องๆชอบใจนะครับ คลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญเนาะแชร์ความรู้นี้นะครับให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ